มีคนถามว่า วันหยุดไปไหน ทำงานห้า อ่าห้าวันแล้วก็มีวันหยุดสองวันนะคะ เราก็บอกว่าทำงาน วันหยุดของเราก็คือวันทำงาน อืม จะบอกทุกคนว่า มันเป็นเรื่องปกตินะ ทุกคนต้องมีงานทำ อะไรก็ดีไปหมด อะไรก็ได้ แต่งานจะต้องมีทำ จงภูมิใจเถิดที่ยังมีงานให้เราทำอยู่นะคะ ใครที่ไม่มีงานทำนั่นแหละ น่าอายกว่า ยังไงก็ นึกถึง อนาคตไกลๆเนาะ นึกถึง อะไรมันเกิดขึ้นได้ นึกถึง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดอะ อะไรมันก็เกิดเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ไม่อยู่เหตุการณ์อย่างที่กรุงเทพเมื่อวานนี้นะคะ ก็โห คือหนักหน่วงอยู่นะ หนักหน่วงมาก คือลินเคยได้ยินมาว่า พ่อนะคะ รัชกาลที่ห้า อ่า รัชกาลที่เก้านะคะ ท่านเตือนว่า ท่านไม่อยากให้สร้าง รถไฟฟ้าใต้ดิน เพราะว่าน้ำจะท่วม อันนี้ พ่อเขามองการไกลไว้แล้วเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่อยู่ก็ต้องดูแลต่อไป แต่เอาจริงๆนะ รัฐบาลต่างประเทศบางประเทศอ่ะ เขาดูแลประเทศตัวเองโคตรดีเลย ก่อนที่เขาจะไปดูแลที่อื่นอ่ะ เขาดูแลประชาชน เขาดูแลบ้านเมืองเขาแบบอย่างดี อย่างการก่อสร้าง ก็สร้างแบบไฮเทคและดีเลย แต่บ้านเรา เบิกเงินเยอะๆเนาะ เบิกเงินเยอะ แต่คุณภาพด้อย คุณภาพไม่ได้ ฝ่ายตรวจสอบก็งองแงง ฝ่ายคนทำ คนเอาเงินไป คนเบิกตังไปก็ สาบสูญ หาต้นตอไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้นอีกไม่รู้ที่กรุงเทพ ตรง ตรงที่ไหน เขาเรียกอะไร ตรงที่ไหน ที่ต่อไปในกรุงเทพคือที่ไหน ที่จะเกิดขึ้นแบบนี้อีก จะรู้ไหม ขุดกันจัง ไม่เสร็จไม่สิ้นสักที ไม่วางแผนตั้งแต่แรก ไม่คิดจะทำให้มันเสร็จไวๆ แต่ยืดเยื้อ ดึงงบ ดึงดันทุลัง ไม่รู้ว่า จุดไหนของกรุงเทพจะเป็นจุดต่อไปที่ยุบนะทุกคน ก็ฝากถึงคนที่อยู่กรุงเทพด้วยตอนนี้นะคะ ดูแลตัวเองแล้วก็คอยสังเกต รอบๆตัวด้วย อย่าประมาทแม้สักวินาทีเดียวไม่ว่าการขับรถ แม้กระทั่งคนเดินตัดหน้ามอไซค์หมาแมว มันเกิดขึ้นได้หมดอะค่ะ เราไม่ประมาท คนอื่นก็หาเรื่องมาหาเรา เนี่ย ก็เป็นห่วงคนกรุงเทพนะคะ คือลินอะ ตอนนี้ลินย้ายมาประจำการที่พัทยาแล้ว ก็เลยหมดห่วง เรื่องพวกนี้แต่ลินก็ยังขับรถอยู่ ตอนนี้ลินก็ยังขับรถอยู่ วันนี้ทำงานบ่ายโมงนะคะ แต่ว่ากำลังขับจากกรุงเทพ เข้าพัทยาค่ะ เพราะว่าเมื่อวาน ทำธุระเสร็จแล้วขับรถทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อวานนี้ นะคะ เพื่อที่จะ พอส่งไปให้เด็กๆเนาะทั้งยี่สิบเจ็ดตัว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดตัวนั่นแหละ ที่นครสวรรค์นะ ก็ยังหาบ้านอยู่เลย เตือนเตือนแล้วก็ฝาก ด้วยนะคะ คนที่ทำงานเดียวตอนเนี้ย คุณต้อง คิดได้แล้วนะ ใครที่ทำงานเดียวตอนนี้ ไม่รอดนะ ถึงคุณจะมีเป็นสี่ห้าหมื่นต่อเดือน อย่าประมาท ได้มาก็เอาไปทำให้มันเพิ่มพูน ไม่ใช่เอาได้มาแล้วก็อดออม พอถึงคราวจำเป็นเอาออกมาใช้ แต่ไม่มี เงินสำรองอะไร อะไรประมาณเนี้ย คือเตือน เตือนทั้งคนฟังแล้วก็เตือนทั้งคนพูดด้วย นะ ลินก็ไม่ได้ทำงานงานเดียว ลินทำสามสี่งาน แต่ทำแบบสบายใจด้วยนะ ไม่ได้ทำแบบโดนบังคับ ทำแบบสบายใจเพื่ออะไร เรามีจุดหมาย หาจุดมุ่งหมาย หาเป้าหมายของทุกคนให้เจอนะคะว่า จะทำงานหนักเพื่ออะไร แล้วมัน แล้วมัน แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นเอง คือลิน คนมองลินว่าลินเป็นคนที่ ไม่ขาด เรื่องเงิน ไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ เพราะคิดว่าเราหาเงินง่าย เดี๋ยวก็หาได้ เดี๋ยวมันก็มีคนช่วย แต่จะรู้ไหมว่าสิ่งที่เราเงียบไปนั่นน่ะ คือเราก็มอง เราก็ดูคน เราก็ ดูอะไรสังเกตอะไรหลายๆอย่าง จากคนรอบข้างเหมือนกัน เขาบอกว่าเราอะ อายุประมาณเนี้ย ยิ่งโตเพื่อนยิ่งหาย ยิ่งโตจะเหลือแต่คนที่แบบ มีคุณภาพจริงๆอยู่กับเรา หรือแบบเดียวกับเราจริงๆ มันเรื่องจริงนะ เด็กๆ โอ้ยเพื่อนเยอะ วัยทำงานก็จะเป็นเพื่อนทำงาน แต่พอทำธุรกิจ ก็เจอเพื่อนธุรกิจ แต่ ก็ยังไม่ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เพื่อนชีวิตอะ จริงๆไม่ต้องมีเยอะหรอก มีเยอะก็ปัญหาเยอะ วุ่นวาย ทุกวันนี้ลินเข้าใจแล้วทำไมคนต่างชาตินะ เขาไม่ค่อยมีเพื่อน ยิ่งโตเขายิ่งไม่มีเพื่อน เพราะว่า คนเรามันมาหาความสุข ออกมา แล้ว แล้วก็คือเพื่อนก็ไม่ได้ออกมาด้วย เพราะว่าเขาอาจจะมีภาระ เขาอาจจะดูแลครอบครัว เขาอาจจะทำในสิ่งที่เขาทำอยู่ ซึ่ง ออกมาเป็นบัดดี้กันยากมาก อืม น้อยมากนะที่จะแบบ มีเพื่อนดีๆ ทำธุรกิจด้วยกันถาวรตั้งแต่แรกแรกจนจบ ขนาดดารา ขนาดคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ หรือเป็นคนของประชาชนอ่ะ เขาก็ยังหักกันได้เลย และเราเป็นใคร เราเป็น คนที่ไม่มี no name ไม่รู้จัก ไม่มีใครรู้จัก no name หรืออะไรก็แล้วแต่ ทำใจ ปลง แล้วก็อยู่กับมันให้ได้ค่ะ คือไม่จำเป็นต้องมีเยอะเพื่อนอ่ะ อืม ตอนนี้ลิงก็เลยเลือกที่จะดูแลหมา เงินทุกบาท เราก็มาดูแลพ่อแม่ ภาระเรา แล้วก็ดูแลเด็กๆด้วย ใครจะไม่เห็นด้วย มันคือเราบังคับความคิดเขาไม่ได้เนาะ ก็ แล้วแต่คนชอบค่ะ ก็ขนาด ลินโดนเบรกเรื่องหมาอะไรเงี้ย ทำไมดูแลเยอะจัง ใช่เราก็ไม่ได้อยากดูแลเยอะขนาดนี้ ณ ตอนนี้ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมเรื่อง เรายังไม่เคลียร์ตัวเอง ไม่ใช่ไม่พร้อม เราพร้อมดูแลเขา แต่เรายังไม่เคลียร์ตัวเองเลย แล้วก็ ในเวลาเดียวกันอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราหนัก แต่ว่าถามว่าสู้ไหม สู้ค่ะ ไหวไหม ไหวค่ะ ไหวแน่นอน สิ่งสำคัญที่จะต้อง ทำตอนนี้ คือ ทำงาน หาเงินพร้อมดูแลสุขภาพไปณเวลาเดียวกัน เพราะถ้าเราป่วยเด็กๆจะยังไง อืม ใช่ไหม เป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ลินเป็นตัวอย่างให้แล้วว่า ระดับหนึ่งคือลินทำงานหนักเพื่อใคร แล้วคุณล่ะ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทุกวันนี้ทำงานหนักพอหรือยัง คุณทำหนักเพื่อใคร เป้าหมายของคุณคืออะไร คอมเมนต์มากันหน่อยนะคะ อยากรู้มาแชร์กัน